พาพไปดูอันนี้ของแกรี่เกนสเลอร์นะฮะอยากพาไปดูเหมือนกันว่าคุณแกรี่เมื่อคืนพูดอะไรกันบ้างนะฮะนีอ่อ่ะให้ดูเลยละกันแกรี่หลังจากออกมาจัดหนักจัดเต็มอันนี้เป็นอีกเหตุผลหนึ่งที่ผมบอกไปเลยว่ามีน่าจับตามองนะอีกจุดหนึ่งเลยก็คือตัว stable coin ต่างๆนะฮะแล้วก็ตัว คริปโตเออเลกเกอร์เลเตอร์เอ็กชแนนต่างๆในสหรัฐอเมริกาที่กำลังจะโดนเลิกเกอรเลตครั้งใหญ่นะครับเมื่อวานก็เลยมีการออกมาให้สัมภาษณ์ของแกรี่เกนสเลอร์เอาอีกแล้วนะฮะเดี๋ยวลองดูแล้วเขาพูดอะไรกันบ้างนะนี่เป็นรายงานของบูมเบิร์กนะอืมโฆษณาซะงั้นแบบนี้ใส่ตังค์แล้วนะแต่ยังเป็นโฆษณาอยู่เลยเกนสเตอร์ I'm just going to start with the day of news and start with Silvergate in particular its shares very much under duress at the moment because it couldn't hand in a 10k filing to you in time noting that it was worried of course about well its ability to remain a going concern have you worried อันนี้ล่าสุดเลยนะสําหรับแกรี่เกนสเลอร์ที่พูดถึงซิลเวอร์เกตนะสังเกตว่านักข่าวถามในเคสของซิลเวอร์เกตกับแกรี่เกนสเลอร์เลยนะฮะลองไปดูว่าเขาพูดอะไรยังไม่เป็นข่าวแบบฉบับเขียนนะจะเป็นข่าวฉบับพูด <the> ก่อนบ effect here are you talking to colleagues over at the FDIC and some of the other institutions So let me let me step back Caroline uh, from any one company and for your viewers We we play a role in overseeing the markets overseeing registrants and and of course we have a, a Robust sort of cop on the beat our, our enforcement and examination function. So I'm not going to comment on any one company Here Oh ใครคนใดคนหนึ่งแน่นอนนะอืมก็จะพูดแต่ภาพใหญ่ๆพูดแต่ภาพหลักการกว้างๆแล้วกันจะพูดแต่ภาพใหญ่ๆอ่ะต่อดูซิว่าไอ้ภาพใหญ่ๆของแกลี่ว่าไง In terms of the overall uh, question about crypto tokens and the crypto markets while they are give or take a trillion dollars of worldwide market value Um, our overall capital markets here in the US are well over hundred trillion dollars so that puts it in context of scale. but it is important that so much of this field, this crypto field is highly speculative <laughs> oh, yeah. oh um, doing it. it is not necessarily and the investing public should understand this it's not necessarily compliant currently with the appropriate, laws of our nation to protect you the investing public to get full fair and truthful disclosures ก็ชัดเจนนะผมจะไม่คอมเมนต์บริษัทใครบริษัทหนึ่งนะครับแต่ชัดเจนเลยมันมีเม็ดเงินมหาศาลนะจำนวนมากนะไม่ต้องพูดถึงตัวเลขนะจำนวนมากเลยไหลเข้ามาสู่วงการคริปโตนะฮะแล้วก็ไม่ได้ไม่ได้คอมเมนต์เกี่ยวกับซิ l เวอร์เกตเลยนะแล้วก็บกกลับมาที่คริปโตั้งั้นเลย most of the project โปรเจกต์ส่วนใหญ่ในคริปโตเนี่ยมันก็ ไม่เวิร์กมันไม่ไม่ไม,ไม,ไม,ไม่ไม่เป็นไปนไตามกฎหมายนะฮะแล้วก็คีพูดอะไรกัเยยัไปหมดเลยไม่ไม่เป็นไปตามกฎหมายมันมีความเสี่ยงมันไม่มีมันไม่โปร่งใสนะฮะแล้วก็มันทําให้สุดท้ายแล้วเนี่ยมันเราไม่สามารถช่วยปกป้องผู้บริโภคได้นะนักลงทุนได้อะไรประมาณนี้นะฮะ protect investor นะฮะก็ มันฟังแล้วตังหิดตังหิดนะที่ผ่านมาเขาก็ปรเทคมากเลยนะ, <laughs> อะ,อะโอเคเข้ามาเรื่องนี้ได้งไงกันหูนะทนที่จะคอมเมนต์ว่าเออแล้วแบงค์มันไปเกี่ยวข้องอะไรยังไงนะ To understand what's happening at these platforms so um, that being the case traditional finance much of traditional finance being compliant uh, has some um, Question and is adverse in dealing with what uh, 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 may well be, depending upon the company and so forth, dealing in highly speculative assets that are not necessarily compliant with their laws. Yeah. speculative <coughs> <coughs> ไม่คอมไพ i ์ตูเดอะลอด้วยนะก็ไม่ปฏิบัติตามกฎหมายด้วยประมาณนั้นนั่น Let's talk therefore more broadly about your focus <laughs> and enforcement. I just want to bring what one particular builder in the ecosystem, the Ripple founder, had to say a little bit earlier. If you could just take a listen. The SEC is kind of playing offense and attacking the whole industry. This is นักข่าว b l o o m b e r นี่มันถามได้โดนใจมากเลยนะดูจี้แต่ละจุดของ ของแกลลี่นะครับถามเรื่องซิวเวอร์เกตแกลลี่แกลลี่ก็ตอบไปเรื่อยนะตามเดิมไม่ได้คอมเมนต์นะอันนี้พูดเรื่องริปเปิลนะแล้วก่อนจะพูดริปเปิลเอาคลิป c ีอโอริปเปิลมาเปิดให้แกลลี่ดูก่อนเดี๋ยวดูนะริปเปิลเขาพูดอย่างนี้แกลลี่ตอบอยังไงนะข่าวนี้มันก็ใช้ได้อือนกันนะอ่นะไปเดี๋ยวไปฟังกันก่อนนะ these companies and worried a little bit about the holistic nature of really trying to regulate and worried that it is more about enforcement rather than rules of the road at the moment. Caroline there's there's nothing incompatible crypto and in our securities laws. Our securities laws were brought about to protect the investing public against fraud and schemes and manipulation I just want to be depending yeah, upon like the company this is oh, not okay. a had to say a little bit earlier if you could just take a listen the SEC is kind of playing offense and attacking the whole industry this is not a healthy way to regulate an industry mm -hmm. your regulation through enforcement as opposed to where we're seeing in other countries where they're doing the work right they're codifying they're creating a framework ก็ด่านะฮะบอกว่าผมคิดว่ากราตสารัฐเนี่ยเป็นอะไรที่แย่ายมากๆกนะกำลังแอดแทกนะกำลังเป็นภัยคู่ความกับโลกคริปโตนะก็ปากก็บอกว่าเข้ามาช่วยโปรเทคคัสเมอร์นะโปรเทคอินเวสเตอร์นะแต่แบบนี้มันไม่ใช่นะฮะถ้าคุณจะโปรเทคจริงๆคุณต้องอนลาวนะให้มัน grow ให้มันเติบโตขึ้นแล้วก็ อยู่ใน e n v n r o n m e ล t ที่เหมาะสมนะแบบนี้ไม่ถูกต้องเลยนะแย่มากอะไรประมาณนั้นนะครับก็ค่อนข้างหายพอสมควรตัดสินใจเปิดคลิปนี้ใส่แกลลี่นะฮะแล้วดูแกลลี่ตอบ and หน้าเขานิ่งมา e เลยนะแกล t ี่ holistic nature of really trying to r e g u l a t e I'm worried that it is more about enforcement rather than the rules of the road at the moment. Caroline, there's, there's nothing incompatible crypto in our securities laws. Our securities laws were brought about to protect the investing public against fraud and schemes and manipulation, and it was through this idea of full, fair, and truthful disclosure registering with the sec when you're raising money from the public and the public's anticipating a profit it's pretty straightforward actually common sense uh, approach to helping the public in investing so this broad field uh, we have one goal at the sec is for them to come into compliance whether it's the tokens uh, that's basically people raising money yes. or offering these tokens and it's also what I'll call the storefronts, but the they can call themselves crypto exchanges or lending or staking as a service or other intermediaries to come into compliance and ensure that they don't uh, uh, mislead the public, but also that they don't commingle the funds, they don't take the public's uh, funds and do things yes. we just don't allow in our financial markets. We don't allow the New York Stock Exchange to also play. uh, with the customer's funds and make markets, run a hedge fund, run a dealer, be in the clearing business. We separate out those conflicts. ก็จริงๆเวลาถ้าผมฟังแบบเป็นกลางนะคุณจาวิสบอก liquidity ไม่มีปัญหานะมีราคาฟิวเจอร์ขอบคุณนะครับช่วยมาเติมถ้าเราฟังแบบเป็นกลางเนี่ยก็ต้องบอกว่าสิ่งที่เขาพูดก็ถูกต้องนะ ก็ถูกต้องตอบตามหลักการก็ก็ตามนั้นแหละนะฮะว่าประเด็นของเขามันไม่ได้อยู่ตรงที่ w i p p l e บอกนะฮะประเด็นของเขาก็มีแค่ว่าเมื่อไรก็ตามที่คุณมาเรสฟันคุณมาเขาเรียกว่าอะไรคุณมาระดมทุนนะกับ Public เนี่ยโดยเฉพาะยิ่งเป็นเงินของคนอเมริกันคนในประเทศของอเมริกันนี่ผมเติมเองนะคุณก็จะต้องแสดงความโปรง่งใส นะแสดงความโปร่งใสโน่นนี่นั่นนะเราก็มีหน้าที่ปกป้องปกป้องคนมาลงทุนคนมาลงทุน จะต้องปลอดภยัยไม่มีเรื่องของการช่อ,อกโกงไม่มีแชร์ลูกโซ่ไม่มีฟรอส์ไม่มีการเอาเงินมาคเมนเกกริงก็คือการเอามาผสมการเอาเงินลูกค้าไปใช้อะไรเงรี้ยแหมพูดแล้วมันเข้า FTX หมดเลยนะแต่ตัวเองไม่ยอมคอมเมนต์เรื่องนั้นเลยนะอ่าโอเคกมันเป็นการเอามาผสมโน่นนี่นั่นเนี่ยมันไม่มีนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยวิธีที่จะทําให้มันมีไม่มีเรื่องพวกนั้นได้ก็คือการเปิดเผยนะดิสโคลสทุกอย่างให้มันสู่ public ก็ตามหลักการก็ถูกต้องทุกอย่างอ่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยบริษัทพวกนี้ไม่ว่าจะเป็น Exchange ไม่ว่าจะเป็นสเต็กกิ้งเป็น Lender เป็นนั่นแห,หละที่พูดมาทั้งหมดอ่ะก็ควรจะต้องเข้ามานะมาปฏิบัติตามกฎมา c o m p l i แอ c นนะพอคอม p l i แอ c นเสร็จปับ๊บมันก็จะจะได้ต้องเปิดเผยทุกอย่างมาสู่บนดินให้ทุกคนได้รับดูลูกค้าก็จะได้ปลอดภยัยนะฮะ อันนี้ตามหลักการผมว่าเห็นด้วยนะจริงๆก็ถูกต้องแหละมันก็ควรจะต้องเปิดเผยนะครับเซกเนี่ยเซ็นทรัลไลซ์เอ็กชเนี่ยมันก็มันก็ควรจะต้องมีหลักการว่าเฮ้ย FTX เนี้ยเอาเงินลูกค้าไปอยู่ตรงไหนเซกก็ต้องเข้าไปตรวจสอบนะฮะว่าโนนีนันนะครับหลักการถูกฮนะแต่ว่าสิ่งที่ทุกคนกำลังตั้งข้อสงสัยกับแ a r ลี่แกนเก็คือการการกระทำต่างหาที่มันดู ย้อนแย้งนะฮะอย่างเช่นการจะบังคับให้ทุกคนปฏิบัติตามกฎหมายมันก็ไม่ได้เป็นไปตามเขาเรียกว่าอะไรเป็นไปตาม to be fair นะก็แอพพลายกับทุกคนถ้าถ,ถ้าเป็นสูตรนี้ก็ไปทำกับทุกคนก็จะเห็นแกลลี่แบบมีทริกอะทริกเยอะนะฮะทริกค่อนข้างเยอะโดยเฉพาะยิ่งทริกที่สู้กับ Ripple นะผมก็ไม่ได้บอกว่า Ripple ดีนะ Ripple เขาก็มีมเขาเป็น business entity เขาก็มี ทริคของเขาเหมือนกันนะมันไม่ใช่ว่าคนดีอนดีดีมาทํางานหรอกมันก็มันก็มีทริคอะไรกันบ้างนะครับแต่เซกเนี่ยก็ใช้ย่อยนะก็มีทริคพอสมควรในการเข้าไปฟ้องนะเข้าไปดําเนินการฟ้องบางคนก่อนฟ้องคักเค่นแต่ไม่ฟ้องนี่อะไรเงี้ยแล้วก็หย่อนนิดๆไปหย่อนตรงเซเบอร์คอยหน่อยนึงล่าสุดก็มาหย่อนตรงเรื่องของคัสโตเดียลอีกนะเมื่อวานเองมันเหมือนโยนระเบิดไว บเบิดเวลาตุ้มตุ้มตุ้มแล้วก็เล่นแทคกติกการทวงเวลานะเล่นแท็กติกการทวงเวลาคือถ้าเซกเนยโยนไว้แบบนี้เขาผมว่าเขารู้ว่าถ้าเขาต้องฟ้องทุกคนเนี่ยฟ้องทุกคนแล้วเขาต้องใช้เวลานานแล้วมันก็จะทุกทุกอย่างโมเมนตัมมันก็จะกลับไปหาคริปโตนะครับแต่ถ้าเขาไม่เปิดไพ่หมดเขาหย่อนไว้หน่อยเขาไปฟ้อง เขาไปจัดการเพ็กซอสนะ b u เ d เขาไปจัดการคัคเคนนิดนึงเรื่องสเต็กกิ้ง,ดงเดี๋ยวเขามาจัดการคัสโตเดียแล้วก็หายไปจัดการอันนึงแล้วก็หายไปจัดการนึงหายไปจัดการนึงหายไปตลาดจะกลัวไงนักลงทุนก็จะแบบไม่แน่นอนน่ะตกลงจะโดนจัดเมื่อไหร่เนี่ยจะโดนจัดการเมื่อไหร่วงการมันจะได้ไม่โตนะฮะจะได้ไม่ต้องมีเงินทุนไหลไม่มากกว่านี้มันก็เป็นแท็กติกของการถ่วงเวลาให้มากที่สุด สุดท้ายแล้วริปเปิลจะจบยังไงแต่เราสังเกตเห็นไอ้กลยุทธ์กันทวงเวลาเนี่ยมาสักพักแล้วนะครับเรื่องของออขอวิดีโอนะฮะก็ไม่ให้นะฮะเรื่องของกราตอคนเก่าที่เคยพูดว่าอี e ธอเรียมเนี่ยเป็น Security แน่นอนนะอะไรแบบเนี้ยเราจะเห็นแท็ติกค่อนข้างเยอะนะฮะเรื่องของหลักการเมื่อกี้พูดมาถูกต้องหมดเลยนะฮะแต่ว่าเวลาเวลาปฏิบัติเนี่ยมันมันไม่ใช่อย่างนั้นไงนะเราเราก็ไม่รู้ว่าเบื้องหลังเวลา เอ็กเชนเหล่านี้ผมเชื่อว่ามันจะไม่ใช่ครั้งแรกที่แกไม่เคยคุยกับใครนะแกก็คุยกับแซมบ่อยมีรายงานว่าแกก็ซูมคุยกันอยู่แต่ไม่เคยพูดอะไรว่ามันมันจะมีอะไรนะแล้วแซมเองก็เอาเงินคนอื่นไปใช้ไงเออกันก็แล้วยังไงนะแกก็สนิทกับพ่อแซมแกก็รู้จักทุกคนนะก็เป็นโปรเฟสเซอร์อยู่ที่เดียวกันหมดนะมันก็ เออนั่นแหละมันมีปัญหาเรื่องคนบังคับใช้กฎหมายเอางี้ดีกว่าไอตัวไอตัวกฎอ่ะมันก็ตามนะ้นะนะผมเชื่อว่าถ้ากรอตอเข้ามากำกับดูแลแบบแบบอยากให้มันเป็นเรื่องของการปกป้องผู้บริโภคจริงๆอะ่ะมันก็ทำได้ดีกว่านี้นะคอมเมนต์ผมอย่างนี้แล้วกันนะฮะไม่ได้บอกว่าพูดผิดนะพูดถูกอะ่ะถูก็ถูกเพราะว่าทุกวันนี้ถ้าไม่มีใครมากำกับดูแลเนี่ยเซ็นทรัลไลท์เอ็กซ์ชนมันจำเป็นต้องมีไงเพราะว่าคุณฝากเงินอเทีเอเนี่ย แล้ว FTX มันเอาตังค์คุณไปใช้มันถ้าไม่มีใครดูมันก็ลำบากถูกไหมมันก็ต้องมันเป็นเซ็นทรัลไลท์มันก็ต้องพึ่งพาเซ็นทรัลไลท์เอ็นติตี้มันก็ต้องพึ่งพ่าหน่วยงานรัฐบาลในการกำกับดูแลนี่แหละนะครับไม่ใช่แค่คัมภานีวิสิต2สองวันนะถามหน่อยคัมภานีวิสิตเนี่ยไปทำอะไรได้นะครับกอตอมาคัมภานีวิสิตเข้ามาเยี่ยม FTX ไหนตรวจสอบไหนซิเป็นยังไงคุณเข้ามาที่บริษัท FTX คุณตรวจอะไรได้ คุณรู้หรือว่ามันอยู่ตรงไหนนะฮะงั้นการตรวจสอบของกรตอเองนั่นแหละที่จะต้องต้องไปให้ถึงนะฮะถึงวอลเล็ตเลยไหนวอลเล็ตเก็บไว้ตรงไหนบ้างอันนี้ยุ่งเงินกับลูกค้าหรือเปล่าวอลเล็ตเป็นอย่างไรนะมันถึงเวลาแล้วที่อาจจะต้องเคลียร์กฎหมายเรื่องพวกนี้ด้วยหรือเปล่า,คอ,านะะคองเกรสก็ช้านะฮะคองเกรสช้าเครื่องมือในการให้แกลลี่เกนเซอร์หรือให้เซกกรตอเล่นเนี่ยมันก็ไม่ค่อยมีนะด้วยเครื่องมือเดิมๆเ,เ,เนี่ยมันไม่สามารถ มันตรวจสอบการเงินแบบทรดิช i o นอลได้นะครับเดบิตเครดิตทุกเพราะทุกอย่างมัน rely on Bank ธนาคารบริษัทใหญ่แค่ไหนก็ต้องฝากเงินในธนาคารฝากเงินในธนาคารง่ายนิดเดียวนะโทรกิ๊กเดียวบอกธนาคารส่รงสเตทเมนต์มาสเตทเมนต์มันก็ไม่โกใครนะแต่มันนั่นคือต้องเชื่อใจธนาคารตรงตรง,ตรงนั้นด้วยนะว่าสเตทเมนต์มาถูกมีงานมีตังหรือไม่มีตังมันก็เห็นอยู่ส่งมาปับ๊บคอร์ตตตรวจง่ายทีนี้จะเอาไอ้วิธีนี้ไปตรวจคริปโตอ่ะมันไม่ได้ไง มันมันไม่ได้มันไม่ได้มันอาจจะเป็นจุดหนึ่งหรือเปล่าที่ที่ถ้าปอดเปิดให้ถ้าโตวาทีนะบริษัท e x c h a n g นก็ Exchange, จะบอกว่าเข้ามาแล้วอะ่ะตรวจได้ที่ไหนอะ่ะแล้วก็ให้ทําอะไรที่มันแบบเป็นไปไม่ได้ impossible นั้นเขาก็เลยเลือกที่จะอยู่ข้างนอกนะฮะไม่ใช่ไม่ใช่จะไม่เข้ามา comply น n ะนะผมเชื่อว่ามีการพูดคุยกันหลายทีแล้วแต่มันคงมีอะไรบางอย่างที่มันไม่ได้จริงๆนะแล้วทุกคนใน ในสเปซเนี่ยก็ไม่เห็นด้วยมันไม่ได้จริงๆมันก็คือเลยมันก็เลยอยู่ข้างนอกแบบนี้ไงนะงั้นก็ภาพอเมริกายังคงเป็นแบบนี้อยู่นะแล้วก็ไม่รู้ว่าฝั่งจีนมันเพอเพอฝั่งจีนจะแซงไปกอดหรือเปล่าถ้าถ้ามัวจะขัดไปขัดมาแบบนี้นะฮะยังไงก็รอดู Ripple Case แล้วกันว่าที่จะเกิดขึ้นเป็นยังไงนะเพื่อนๆอืมก็รดนาแม็กก็รอดอแก็ทฤษฎีได้ปฏิบัติปฏิบัติมันมันในใ่ไงทฤษฎีถูก ก็ถูกไหมเขามีหน้าที่ปกป้องลูกค้าปกป้องนักลงทุนเราอยากให้เขาปกป้องไหมเราอยากเราอยากนะไม่ไม่อยากเราฝากเงินกับเอกเชนไทยเงี้ยเอกเชนกราต่อเราอยากให้เขาเราอยากให้กรต่อช่วยบอกว่าผมฝากแล้วผมได้ตังค์คืนนะแล้วเนี่ยมันก็เกิดเหตุการณ์นะไม่ใช่แค่ที่ที่ทนู่นนะที่ไทยก็เป็นนะแล้วก็ฝากไว้แล้วเราก็มีปัญหาอืมแล้วยังไงนะก็แสดงว่า c o m p ล o m i s แล้วมันสุดท้ายมันก็ยังไม่ค่อย effective ไง นะในมุมแบบนี้นะ